เปิดน้ำไข่ดิ
ไม่เข้าใจ
กินยำต้มกับแกง
เตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้นะคะ ทำขนมจีนน้ำยานะคะ เออ ขนมจีนน้ำยา ตีนไก่ ออฟอะไรนะโอ้ยไม่ใช่ตีนไก่สิเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ <laughs> นี่จ้า นี่ พอดีมันไม่แดง ยายก็เลยบอกมาลัยว่าให้เอา พริกแกงมาผัด ยายก็สับมะละกอนี่ยายเป็นคนสับมะละกอนะคะ น้ำยานางมาแกง แกง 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 แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ นี่
เออเดี๋ยวก็เอาให้กลับคืน
ห่วงจังเลยไหลเคยเนี่ย เอาไปทอนก่อน
อืม มันต้องบอกมันนะ
เอามารวมกันเลยใช่ไหมเนี่ยมาไอใน
อะไร
ไออะไรนะ
อะไร
ไอแครอทกับไอ้นั่นเอามารวมกันเลยนะ
รวมเลย
ไม่แครอทอยู่ไหนวะแครอทตัวไหน แช่น้ำ แช่ คลุกในนี้ก่อน คลุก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  แครอท กับมะละกอ คลุกคลุกก่อนนะคะ ให้มันเข้ากัน เอาไปตำส้มตำขายพรุ่งนี้นะคะ นี่ นี่ โอ้ สีสันสวยแท้ ขนมจีนน้ำยาจ้า โอ้โห ดูจ้า ดูจ้า โอ้โห โรตีมาลัย แดงสวยมากเลยอะแต่เสีย ดูนะถังขยะเขาโมเดิร์นมากเลย ปิดสิโอ้ยเสียชื่อมนเอ้าไม่ปิดอ่ะ โอ้ยพุงลืมแขมวท้องอ่ะ
ทำอีกรอบหนึ่งเลย
ทำอีกรอบหนึ่งเลย
เดี๋ยว
Luft
เดี๋ยวเดี๋ยว
Eine Uhr und da kannst du gucken.
Ach so.
Und dann 5, 4, 3, 2, 1.
โอเค
Du musst
โอเคโอเค
cool wirken.
มามาแขมวท้อง อะไร อะไรยืนตรงนั้น ยืนตรงนั้นแก ยืนตรงนั้น ยืนตรงนั้นแบบเมื่อกี้ปั่นปั่นเร็วปั่นมาเขย่าตรงนั้น
ไม่
ชิบชิบ
โอ้ครัวหมูกับทุกคนแล้ว
Eins, zwei, drei. So.
เดี๋ยววันเกิดซื้อเครื่อง กระเพรา
นี้เติม อันนี้นะคะ อะไรนะคะเลือดเลือดค่ะเลือด มาไล่เลือดใส่หมดไม่ต้องใส่หม้อเล็กเนาะใส่ไปในนี่หมดเลยเนาะ ไม่ต้องใส่หม้อนี้เนาะ
ใส่สักหน่อยไหม ไม่ถามหาด้วย
เอา
เนาะ
ฉันคิด
หรือว่าใส่แค่หม้อเดียวพอ ใส่หม้อเดียวพอแล้วมั้ง
มันกระเด็นมาทางนี้เขาแล้ว
ฮะ ไปไหนวะเนี่ย
หม้อใหญ่ๆไฟกระพริบจ้าขนมจีนน้ำยา โอ้โหดูตีนไก่ <laughs> ดูตีนไก่ โอ้โหสุดยอดหม้อใหญ่มากค่ะ
ยาย
จ้ะ
อันพริกแกงอันนี้เจียตำพริกสดหรือพริกแห้งแกงหน่อไม้
ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ
เหรอ
ล้นหม้อเลยจ้าต้องทำอีกหม้อตักออก
นี่ยกไปสองหม้อเลย
เอาแกจะเอาไว้บ้านเหรอ
ไม่ไว้ในรถไง
เออไว้ในรถ
มันจะร้อนเปล่าอากาศมันจะบูดไหม แกก็พูดคืออยู่
ไม่บูด ไม่บูดหรอก หม้อใหญ่ไฟกระพริบ
เนี่ยกล้องยายแจ่มแจ๋วใช่
เปิดไฟเนาะ
โอ้
อันนี้ทำ ลอดช่องค่ะลอดช่อง
มันจะเป็นได้ไหม มันเหลว
ไม่เป็นได้ไงฝีมือระดับเซฟ
สีเขียวยังไม่ได้ สีขาว
<laughs> สีเขียวยังไม่ได้ทำ ทำสีขาว ไม่อันนั้นได้ไงระดับเชฟ เมื่อมาเองนะคะเนี่ย
ทำไมถึงไม่โหลถ่ายสีเขียวมันงามๆ
เอาก็ถ่ายแต่สองอันนั่นแหละ อันนี้ทำไมมันเดือดช้าจังวะ
ไหน